ณบ้านของเอ็นเจในยามดึก
ที่นี่สินะ ฮ่าฮ่ามาอีกแล้วสินะบ้านเอ็นเจเอาละแผนการวันนี้จะต้องได้ผลแน่ๆเอาละเย็นขนาดนี้แล้วเอ็นเจน่าจะหลับไปแล้วสินะวันนี้ฉันได้ผลิตสารตัวหนึ่งออกมาเป็นสารตัวที่ฉันมั่นใจมากว่ามันจะต้องได้ผลกับเอ็นเจฉันจะทำการทิ้งมันไว้ที่นี่เอาละโยนทิ้งไว้ตรงนี้เอาละต้องรีบไปก่อนแล้วถ้าเอ็นเจกลับมาเจอละแย่เลย <laughs> วันนี้แหละเอ็นเจเธอจะต้องโดนครอบงำให้ได้เลย <laughs> รีบไปดีกว่า
เช้าวันต่อมา
อ้าวเช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยวันนี้ทำอะไรดีนะ ปลูกต้นไม้ดีไหมนะโอ้ เอ๊ะ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยนี่มันขวดอะไรอะแล้วใครเอามาทิ้งไว้แถวนี้กันฮะ บ้านฉันไม่ใช่ถังขยะนะช่างเถอะดูรูปทรงแบบนี้แล้วก็น่ากินเหมือนกันแฮะไหนขอดมหน่อยสิ โหยกลิ่นสตรอเบอรี่ซะด้วยสงสัยจะกินได้งั้นขอลองกินหน่อยละกัน โหยสดชื่น แต่ว่ามีความรู้สึกแปลกๆแฮะช่างเถอะไปหาอะไรทำต่อดีกว่า นั่นนะ นั่นนะ เฮ้ยวันนี้ชวนชิกกี้เล่นอะไรดีล่ะเนี่ยโอ้จริงสิเดี๋ยวขอแวะเข้าไปดูบ้านหลังนี้หน่อยดีกว่าได้ข่าวว่าซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ <laughs> ฮะ ว่าไงนะ เฮ้ยเฮ้ยไงงั้นน่ะทำไมจู่ๆไก่ถึงมาตายข้างหน้าฉันได้ล่ะเนี่ยเฮ้ยฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเฮ้ยสาบานเลยเมื่อกี้คุณไก่พูดว่าอะไรนะเหมือนโดนดูดพลังอะไรสักอย่างไม่เข้าใจเลยอะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตัวฉันจู่ๆถึงได้กลายเป็นไก่อย่างนั้นเล่า หมายความว่ายังไงกันเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ็นเจต้องตั้งใจ ค่อยๆเรียบเรียงข้อมูลคุณไก่บอกว่าเหมือนโดนดูดพลังแล้วจู่ๆคุณไก่ก็ตายแล้วฉันก็กลายเป็นไก่ตัวนั้นมันเหมือนกับว่า ตัวฉันกำลังดูดพลังสัตว์เหล่านั้นเลยอะเฮ้ยแย่แล้วแบบนี้เฮ้ยเอาไงดีโอ้ เดี๋ยวนะแล้วทำไมจู่ๆมีไก่มาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะเนี่ยโอ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันฮะ อย่าบอกนะว่าฉันกำลังออกไข่เฮ้ยไม่เอาอะเฮ้ยทำยังไงถึงจะได้กลับเป็นร่างเดิมเล่า เฮ้ยชิคกี้ช่วยฉันด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะงั้นแบบนี้ก็หมายความว่าตัวฉันก็ต้องกลายเป็นวัวนะเซ่ ฉันกลายเป็นวัวแล้วจริงด้วยไอ้ขวดน้ำยานั่นมันทำให้ฉันดูดพลังสัตว์ทุกตัวที่ฉันเดินผ่านแล้วฉันก็จะกลายเป็นตัวตัวนั้นมีความสามารถของตัวตัวนั้นเอ้ยไม่เอานะงั้นแบบนี้แต่เดี๋ยวนะแล้วความสามารถของวัวมันคืออะไรกันล่ะน่าสงสัยชะมัดเลยอ่ะงั้นมาลองกันหน่อยดีกว่าเฮ้ยเริ่มสนุกแล้วแฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวมันอะไรกันล่ะเนี่ยความสามารถแบบเนี้ยจะบอกว่าการที่ฉันเป็นวัวฉันมีความสามารถผลิตสเต็กเนื้อหรือไงเฮ้ยแบบนี้มันฆาตกรชัดๆเลยเฮ้ยไม่เอาหรอกแบบนี้เฮ้ยไปหาตัวที่มันเท่ๆกว่านี้ดีกว่า เริ่มสนุกแล้วสิฉัน งั้น ฉันจะลองไปตามล่าพวก creeper skeleton หรืออะไรพวกโหดๆพวกนี้ดีกว่าความสามารถพวกนั้นน่าจะสนุกน่าดูเลยนะ จะมีตัวอะไรโหดๆอีกไหมนะ เสียงอะไรอะเมื่อกี้เหมือนเดินผ่านคุณม้าน่ารักตัวหนึ่งเลยอะอย่าบอกนะว่าฉันโอ้ยคิวม้าเข้าให้แล้วฉันฆ่าม้าตัวหนึ่งเลย รู้สึกผิดไปทั้งชีวิตแต่ว่าร่างกายของฉันมัน เอ้ยร่างกายฉัน โห รู้สึกมุมมองเปลี่ยนไปแฮะรู้สึกเหมือนสูงสูงแถมมีความรู้สึกอย่างคึกเลยอ่ะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าฉันตอนนี้กลายเป็นม้าแล้วอ่ะฮิ ใช่จริงด้วย เอาละงั้นเดี๋ยวฉันจะลองใช้ความสามารถของคุณม้าหน่อยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง มาดูสิว่าคุณม้าเนี่ยความสามารถจะเป็นอะไรกันนะ ยาฮู ว้าวว้าวเฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยว้าวยา นี่มันวิ่งเร็วชะมัดเลยหมายความว่าการที่ฉันเป็นม้าฉันก็จะวิ่งไวสุดๆเลยอย่างนั้นเหรอโหยแบบนี้สนุกจังเลยอะอยากรู้จังเลยว่าตัวอื่นจะมีความสามารถยังไงอะเฮ้ยอยากจะชวนชิกกี้ไปเล่นอยู่หรอกนะแต่ว่าของอย่างเงี้ยมันก็ต้องเก็บไว้เล่นคนเดียวเซ่ <laughs> ไปหา creeper ดีกว่า วิ่งเร็วขนาดเนี้ยแป๊บเดียวก็เจอลุย โอ้เดี๋ยวนะนั่นไงล่ะ creeper เจอเป้าหมายแล้วเฮ้ยว่าแล้วเชียวเอาละเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเพราะฉะนั้นฉันจะพุ่งชนเจ้าเป้าหมายนั่นละนะ เอาละคุณหมาเกียร์ไฟลุกอย่างฉันล่ะลุย จ้า โหยไวถึงขนาดที่ว่า creeper ยังตายเลยนะเนี่ยว่าแต่ทำไมฉันไม่แปลงร่างล่ะแปลกๆแฮะ เอ้ยรู้แล้วทุกคนฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมฉันไม่แปลงร่างก็เพราะว่าฉันน่ะยังไม่ได้ไลค์จากทุกคนยังไงเล่าถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์ตอนนี้ล่ะก็ตัวของฉันจะกลายร่างเป็น creeper ทันทีทันใดเลยแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะช่วยกันนำกันกดไลค์ทุกคนต้องมาเช็คชื่อกันก่อนใครที่มาแล้วเนี่ยให้พิมพ์คำว่ามาครับมาค่ะตามเพศของตัวเองเลยนะ เอาล่ะทุกคนกระหน่ำไลค์กันได้เลย โอ้ยได้ผลจริงด้วยทุกคนช่วยกันกดไลค์ทำให้ฉันกลายเป็น creeper แล้วแต่ว่าเหมือนแรงกดไลค์จะน้อยไปหน่อยนะตัวหดเลยเนี่ย ช่างเถอะแค่ทุกคนกดไลค์พวกเราก็ดีใจมากแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนพวงกุญแจชิกกี้แล้วก็เอ็นเจกันด้วยล่ะมีวางขายแล้วใน Facebook เลยนะ งั้นไปดูการ์ตูนกันต่อเลยลุย ไง มาแล้วเอาละตอนนี้ฉันก็กลายเป็น creeper เรียบร้อยแล้วแต่ฉันสงสัยจริงๆเลยอะว่าถ้าฉันกลายเป็น creeper แล้วฉันจะสามารถระเบิดต้นไม้นี้ได้ไหมนะ แล้วถ้าฉันระเบิดแล้วฉันจะตายหรือเปล่าล่ะก็ปกติ creeper เวลาระเบิดแล้วก็ตายเลยนี่นะไม่ลองก็ไม่รู้งั้น ฉันจะลองระเบิดมันเดี๋ยวนี้เลยละกัน <laughs> เฮ้ย โอ้ ฮะ โอ้ยแจ๋วเลยอะดูสิรอบๆเป็นรูโบเลยฮะเฮ้ยสนุกจังเลยโอ้ ขึ้นไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ฮะสงสัยจะต้องระเบิดเพิ่มแล้วล่ะเฮ้ย ไอ แล้วมันไม่ลุกกว่าเดิมหรือไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกว่าจะขึ้นมาได้หอบแทบตายเลยโอ้ยหลุมนี่ก็ลึกชะมัดเลยอ่ะพลังของ creeper เนี่ยจะ OP เกินไปแล้วแถวบ้านเรียกว่าหมดโคตรกองเอาละต่อไป ฉันอยากรู้จังเลยว่าถ้าฉันเป็น Enderman มันจะเป็นยังไงอะแต่ว่า Enderman ก็ไม่ได้หาง่ายๆด้วยสิเฮ้ยจะไปหาที่ไหนล่ะเนี่ยโอ้ฉันคงไม่โชคดีง่ายๆแบบว่า Enderman เดินเข้ามาหาอะไรแบบนี้หรอกมั้ง โอ้ อ๋อ เฮ้ยถามจริงบ้าหรือเปล่าเนี่ยพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก หมายความว่าพระเจ้าอยากให้ฉันกลายเป็น Enderman สินะเข้าใจแล้วล่ะงั้นเป้าหมายมีไว้พุ่งชนว้ายนี่ เอาละเข้าสู่ด้านมืดเต็มที่เอ้ยเอ้ยโอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะฉันว่าฉันต้องกลายร่างเป็น Enderman นี่นะแล้วไงฉันกลายร่างเป็น NJ อย่างนี้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยรู้สึกปวดหัวร่างกายมันเฮ้ย ปวดหัวรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ไอ้นี่มันอะไรกันฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกบางอย่างควบคุมเอ้ยเฮ้ยไม่ไหวฮะแบบนี้ ไม่ไหวแล้วเอ้ย
ฮ่ามาตกปลาวันนี้อากาศดีชะมัดเลยเอาละ แต่ว่านะทำไมรู้สึกแปลกๆแฮะปกติแถวนี้น่าจะมีพวกสัตว์วิ่งเล่นอยู่เยอะแยะนี่นะแต่วันนี้ไม่เห็นสักตัวเลยหรือจะเป็น monster ก็ไม่เห็นสักตัวแปลกชะมัดเลยแฮะเอ๊ะวันนี้เป็นวันอะไรหรือเปล่าทำไมไม่เห็นสัตว์เลยเพราะปลากินเบ็ดเฮ้ยตกพลาดซะได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นมัน NJ หรือเปล่าเนี่ยนั่นใช่ NJ หรือเปล่าเห็นสีฟ้าๆเอ๊ะ NJ ไปไหนนะเอ๊ะวิ่งเข้าไปในป่าอย่างนั้นเหรออะไรของเธอน่ะ NJ เฮ้ย NJ อ๋อ นั่นไง เดี๋ยวนะทำไมสีของตัว NJ แปลกๆล่ะเฮ้ย NJ รอฉันก่อนสิ NJ NJ เธอจะไปไหนน่ะ NJ NJ เปลี่ยนไปหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ NJ เดี๋ยวนะนั่นมันไม่ปกติแล้วทำไมตัว NJ ถึงกลายเป็นอย่างนั้นล่ะครึ่งดำครึ่งฟ้าแย่ละสิต้องรีบเข้าไปหาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ NJ เฮ้ย NJ เอ๊ะ เข้าไปในถ้ำเดี๋ยวนะมีถ้ำอยู่ตรงนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรกันเนี่ยมีถ้ำที่มีลาวาแปลกๆอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอแถมเป็นทางกระโดดอีก NJ อยู่ตรงนั้นนี่นะเฮ้ย NJ เดี๋ยวก่อนรอฉันด้วย NJ เฮ้ NJ ทำท่าทางแปลกชะมัดเลยนี่มันไม่ปกติแล้วแถมตัวของเธอเหมือนโดนอะไรกัดกินอยู่ต้องรีบไปช่วยแล้วสิเอาแหละฉันจะต้องค่อยๆกระโดดไปเดี๋ยวนะที่นี่มันปกติแล้ว NJ ไม่ได้กระโดดเก่งขนาดนี้นี่นะอึ๊บ NJ รอฉันด้วยฉันกำลังไปหานะ ฮึบ ฮึบ เอาแหละอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว ฮึบเฮ้ยโอ้ย มาถึงแล้ว NJ เฮ้ย NJ เธอได้ยินฉันไหมอ่ะรอฉันก่อนสินี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ย NJ NJ เอ๊ะเดี๋ยวสินั่นมันอะไรกันน่ะเอ็นเจเกิดอะไรขึ้นเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
แหมแหมแหมแค่ฉันล่อเข้ามาที่นี่แป๊บเดียวก็ตามติดมาง่ายเหลือเกินนะชิกกี้
เดี๋ยวก่อนสินี่แกเป็นใครกันน่ะแกมาอยู่ในร่างของเอ็นเจอย่างนั้นเหรอ
ชิกกี้นายหนีไปฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ฉันโดนพลังควบคุม
เดี๋ยวนะ
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ นี่มันไม่ใช่เรื่องของเธอฉันจะควบคุมร่างกายของเธอเอง
เดี๋ยวสิเอ็นเจนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเธอถึงได้กลายเป็นอย่างนี้ไปล่ะ
เรื่องแบบนี้นายไม่จำเป็นต้องรู้หรอกฉันจะพิสูจน์ให้นายดูเองเอ้ยไม่ไม่หยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย
เอ็นเจ เธอไม่ต้องฝืนตัวเองขนาดนั้นเอ็นเจ
ไม่ได้ ชิกกี้ฟังฉันนะฉันเจอน้ำยาแปลกประหลาดอยู่หน้าบ้านแล้วหลังจากที่ฉันกินมันร่างกายของฉันก็เหมือนกับว่าดูดพลังของทุกๆสิ่งเข้ามาแล้วฉันก็ถูกพลังมันควบคุมตอนนี้ฉันกำลังจะเสียสติควบคุมอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเอานี่ไป เจ้านี่คือ ต้นตอของทุกๆเรื่องก่อนที่ฉันจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ช่วยเอาเจ้านี่ทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมที ไม่ไหวแล้ว
เอ็นเจ เอ็นเจทำใจดีๆไว้เอ็นเจ เอ็นเจ เดี๋ยวนะเอ็นเจ นั่นเธอหรือเปล่าเนี่ยเธอยังได้ยินฉันอยู่หรือเปล่า
ไม่มีอีกแล้ว เอ็นเจ ของนายต่อไปนี้มีแค่ฉัน
หน่อยแน่นายออกไปจากร่างเอ็นเจเดี๋ยวนี้เลยนะฉันขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ฉันจะทนไม่ไหวและฉันจะจัดการแก
ถ้าอยากได้มากนะก็ข้ามศพฉันไปก่อนสิ
หน่อยแน่เข้ามาเลยอย่า อย่า
หน่อยนะ
โอ้ยหน่อยแน่ โอ้ยพลังโจมตีมันรุนแรงมากเลยเอ้ย หน่อยแน่อย่าคิดว่าจะชนะฉันได้ง่ายๆนะ ไม่แน่
มีปัญญาแค่นี้งั้นเหรอ
โอ้ย โอ้ยนี่แกทำอะไรฉันน่ะ
มิติมืดของฉัน
หน่อยแน่ร่างปลอมอย่างนั้นเหรอ แน่จริงก็มาสู้กันสิแกทำอะไรกับฉัน แย่แล้วสิแบบนี้ฉันสู้มันไม่ไหวแน่ แย่แล้ว
เก่งมากไม่ใช่หรือไงอยากช่วยเพื่อนก็ช่วยให้สำเร็จสิ
ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปฉันสู้ไม่ไหวแน่ ย่า ตอนนี้แหละฉันจะต้องใช้ขวดน้ำยาดูดพลังของมันออกมาให้หมดเพื่อที่เอาร่างของ NJ กลับมาให้ได้เอาละ ตัวไหนคือตัวจริง แกสินะตายซะเถอะเอาร่างของ NJ กลับมา ย่า โอ้ย โอ้ยโอ้ยสงบแล้วสินะอ๋อ เดี๋ยวนะขวดยาฮะ NJ NJ กลับมาแล้วเหรอเธอโอเคหรือเปล่าเนี่ย ดีใจจังเลยเธอกลับร่างเดิมแล้วไม่มีสีดำแปดเปื้อนตัวเธอแล้วโอ้ยนั่นสินะพลังของ Enderman ที่ถูกดูดกลับเข้าไปในขวดน่ะหน่อยแน่โอ้ย NJ ดีใจจังเลยเธอปลอดภัยแล้วนะโอ้ยว่าแต่ใครกันนะที่ทำเรื่องอย่างเงี้ยกับเธอน่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเจ้านั่นมันมิสเตอร์ด็อกอย่างนั้นเหรอแกอีกแล้วสินะ
<laughs> สำเร็จอีกแล้วสินะชิกกี้ฝากไว้ก่อนเถอะ นี่เป็นน้ำยาที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ เอาไว้ฉันจะกลับมาแก้แค้นใหม่รอบต่อไป ฉันไม่พลาดแน่ <laughs>
เฮ้ยหน่อยแน่หนีไม่ได้อีกแล้วเหรอมิสเตอร์ด็อกเฮ้ยรอบหน้าฉันไม่ปล่อยนายไว้แน่เฮ้ย เอ็นเจไปเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปหาหมอนะ
เอ้ยจิกกี้ขอบคุณนะ
คงจะเหนื่อยสินะการสู้กับอะไรที่มันมาอยู่ในร่างกายน่ะ โอเคไปกันเถอะเอ็นเจ